รู้จักและเข้าใจจีนอย่างลึกซึ้ง รอบด้านทุกแง่มุมเพื่อให้เท่าทัน ในมองจีนมุมใหม่ โดยโสภิตหวังวิวัฒนา และกูรูผู้รอบรู้เรื่องจีน ริน วุ่นกลิ่นหอม นายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทย
สมมุติแค่คุยกันอยู่ครับสมมุติว่าผมเป็นมิจฉาชีพเป็นสแกมเมอร์โทรหาคุณโสภิตคุณโสภิตก็คุยอยู่บอกว่าเหรอคะต้องทำยังไงอะไรเมื่อไหร่ครับประมาณไม่ถึง1 นาทีครับสายผมตัดไปเลย
อืม อา
ก็คือโดนระงับจากเครือข่ายครับสายหายไปเลย
นี่คือวิธีที่หนึ่ง
วิธีที่หนึ่งแต่ว่าที่มันดีกว่าก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณโสภิตเป็นผู้สูงอายุแล้วรู้สึกว่าสายตัดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นโทรกลับเป็นประชาชนผู้หวังดีอยากชำระเงินต่างๆมันจะได้ยินสายปลายทางครับว่าเบอร์ที่ท่านเรียกเนี่ยเป็นเบอร์มิจฉาชีพซึ่งถูกระงับโดยกระทรวงความมั่นคงเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็คือเป็น
เออ
voice ออกมาเลยในไทยไม่มีที่จีนมีแล้วเจาะตรง Golden Shield นิดนึงครับมันจะมีกฎหมาย2ฉบับก่อนครับที่เข้ามาช่วยเสริมให้โปรเจกต์ Golden Shield เนี่ยสำเร็จก็คือ1กฎหมาย Anti Telecom หมายความว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์หรือ Data หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยครับรวมถึงธนาคารที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับรับผิดชอบร่วมกันเวลาเกิดความผิดพลาดอีกอันนึงก็คือตัว online fraud หมายความว่าผู้ให้บริการไม่ใช่แค่ telecom นะครับก็คือศูนย์ Data Center ครับที่คุณมีส่วนร่วมในการให้เว็บไซต์พวกนี้เกิดขึ้นมาได้ครับโดนหมดเลย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านมาพบกับมองจีนมุมใหม่ทาง Thai PBS Podcast ค่ะ ประเด็นเรื่องการพยายามจะกำจัดและก็จัดการกับกลุ่มสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงทั้งหลายเนี่ยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในระยะหลังนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เป็นปัญหาที่ระบาดเฉพาะในอาเซียนหรือในภูมิภาคนี้เท่านั้น ในระหว่างประเทศทุกพื้นที่ก็เจอสถานการณ์เช่นเดียวกัน แม้กระทั่งตอนนี้สหรัฐก็เริ่มร่วมมือในการทลายแก๊งแล้ว แล้วก็ในเวลาเดียวกันชาติใกล้ๆบ้านเราในอาเซียนอย่างสิงคโปร์นะคะธนาคารก็ออกมาพยายามจะชะลอแล้วก็ยืดเวลา เช่น ถ้าเกิดว่าพบว่ามีบัญชีไหนเงินโอนออกไปเกินกว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าเงินที่มีอยู่ในบัญชีเนี่ยจะต้องถูกดึงเอาไว้ 24 ชั่วโมง อันนี้ก็เพื่อป้องกันถูกหลอกกันจนหมดเนื้อหมดตัว นี่เป็นแค่บางตัวอย่างนะคะคุณผู้ฟัง ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าด้านหนึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากลุ่มแก๊งสแกมเมอร์หลอกลวงทั้งหลายเนี่ยมีทุนจีนเทาหรือมีกลุ่มของนักธุรกิจที่ทำเรื่องอย่างไม่ถูกกฎหมายในสัญชาติจีนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เรารู้กันมาโดยตลอดว่าความพยายามในการจัดการหลอกลวงในจีนเนี่ยถูกกำกับและก็เข้มงวดมากโดยหน่วยงานของรัฐ ยังคงมีอยู่แต่ว่าไม่สามารถจะเติบโตได้อย่างเฟื่องฟูเหมือนในชาติในอาเซียนรวมทั้งในไทยด้วย สิ่งที่น่าสนใจก็คือรัฐบาลจีนเขามีมาตรการในการจัดการยังไง ทำให้กลุ่มธุรกิจสีเทาเนี่ยโตในบ้านตัวเองไม่ได้ต้องดิ้นรนหาทางออกไปอยู่นอกบ้านแล้วก็ไประบาดในต่างประเทศเพราะฉะนั้นวันนี้มองจีนมุมใหม่เราจะเอาเรื่องนี้มาคุยในเชิงลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อไปส่องดูว่ารัฐบาลจีนใช้มาตรการอะไรและเครื่องมืออะไรทำให้จัดการกับแก๊งจีนเทาแล้วก็สกัดได้ถือว่าในระดับผลดีประมาณนึงเลยนะคะที่ทำให้เติบโตได้ยากคุณตฤณ วุ่นกลิ่นหอมนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยจะคุยกับเรา
สวัสดีครับคุณโสภิตสวัสดีครับคุณผู้ฟังทางบ้านครับ
อยากให้คุณตฤณเล่าให้ฟังนะคะว่าก่อนที่จะมีมาตรการในการจัดการกับบรรดาแก๊งธุรกิจจีนสีเทาในเมืองจีนเนี่ยมันหนักหนาสาหัสขนาดไหนกับการระบาดของการหลอกลวงผู้คนในประเทศในตอนนั้นนะคะ
ต้องเล่าเท้าความกลับไปก่อนว่าจีนเนี่ยมีระบบด้านของการเก็บแล้วก็กลั่นกรองข้อมูลที่สื่อสารกันในออนไลน์ก่อนอย่างนี้แล้วกันนะครับก็คือตอนนั้นนะก็คือเรื่องความมั่นคงของรัฐอย่างที่เรารู้กันแล้วก็ได้ยินข่าวลือมาว่าจีนเนี่ยมีระบบที่ใช้ในการตรวจสอบดักฟังแล้วก็ป้องกันเว็บต่างๆที่เขียนข้อมูลที่โจมตีรัฐบาล
มีตัด
ไอ้โปรเจกต์เนี้ยระบบเนี้ยมันยังมีอยู่นะครับมันชื่อว่า Golden Shield หรือว่าโล่ทองคำ ซึ่งต่อมาเนี่ยครับพอยุคสมัยมันเปลี่ยนปุ๊บอย่างที่คุณโสภิตเล่าครับมันมีเรื่องของการหลอกลวงมันมีเรื่องของมิจฉาชีพออนไลน์มันมีของเว็บผิดกฎหมายเว็บที่หลอกให้ประชาชนเข้าไปแล้วก็เสียเงินเสียทองอะไรพวกนี้ครับมันก็เลยเอาอุปกรณ์ที่เคยมีอยู่เดิมครับมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาใหม่ที่เหลือก็คือตั้งหน่วยงานเกี่ยวข้องมาเพิ่มอะไรพวกนี้ครับ
ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเนี่ยจีนถือว่าเป็นประเทศที่มีหูทิพย์และก็ตาทิพย์ซึ่งเป็นคำเสียดสีในทางที่อาจจะไม่ได้ชื่นชมมากนักนะคะก็คือจะถูกสอดส่องมอนิเตอร์ตลอดเวลากล้องวงจรปิดจะมีการจับจ้องมองเราในทุกๆฝีก้าวเรียกว่าไม่หลุดรอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่รัฐไปได้เลยแม้กระทั่งข้อความในแชทในเท็กซ์ในโทรศัพท์มือถือการเคลื่อนไหวของประชากรเดินทางจากไหนไปไหนเนี่ยล้วนแล้วแต่อยู่ในสายตาของหน่วยงานรัฐทั้งสิ้นด้านหนึ่งในกลุ่มฝั่งประเทศตะวันตกก็มองว่านี่คือเรื่องของการคุกคามแล้วก็ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลแต่ว่าในด้านของฝั่งรัฐบาลจีนเองก็มองว่านี่คือหนึ่งในกลไกที่จะกำกับดูแลแล้วก็สอดส่องได้การที่เขาบอกว่าเขาเครื่องมือเก่าในการมอนิเตอร์ประชาชนเนี่ยมาประยุกต์ปรับใช้แล้วก็เอามาจัดการกับกลุ่มธุรกิจหลอกลวงเนี่ยค่ะรวมทั้งผู้ก่ออาชญากรรมอะไรต่างๆด้วยเขาทำยังไงคะคุณตริน
ก็ จริงๆอะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าระบบเดิมอะครับที่ใช้ในการมอนิเตอร์คนเนี่ยมันจะชื่อว่า China Great Firewall เนาะที่เรารู้จักกันว่าเป็นกำแพงของการป้องกันระบบต่างๆของจีนทีเนี้ยครับเพราะมันมีเรื่องของการหลอกลวงออนไลน์ครับสิ่งที่มันเติมเข้ามาครับนอกจากการโฆษณาชวนเชื่อหรือ propaganda มันมีเรื่องของการโอนเงินมันมีเรื่องของการเก็บอัตชีวประวัติคนเช่นทำงานที่ไหนเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยมันเก็บแล้วคราวนี้มันไม่ได้มีแค่เรื่องของการบอกว่า นักการเมืองเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้การเลือกตั้งเป็นอย่างนั้นคือเพื่อให้ตัวเองได้คะแนนนะระบบ Great Firewall เนี่ยก็เลยถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็น2ส่วนครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือทำเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันและปราบปรามโฆษณาชวนเชื่อเหมือนเดิมแต่อิงไปทางเรื่องของทางการเมืองมากกว่า
อืม
อีกอันหนึ่งครับที่ใช้งบแล้วเทมามากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าเหมือนตัวระบบกลั่นกรองหรือเฝ้าระวังข้อมูลภายในประเทศที่เรียกว่า Domestic Data Screening นะครับตัวนี้ชื่อโครงการหรืองบประมาณมันจะชื่อว่า Golden Shield Project หรือว่าโล่ทองระบุทำแค่เรื่องของความมั่นคงปลอดภัยประชากรในประเทศนั่นหมายความว่าสิ่งที่จีนทำตอนนี้มันจะมี2ระบบคล้ายๆกันแต่อุปกรณ์และเครื่องมือครับเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอ่านข้อมูลที่วิ่งจากมือถือของเราคอมพิวเตอร์ของเราไปหาเว็บหรือว่า Data Center อีกอันหนึ่งก็คือเป็น Voice มันเลยมีพฤติกรรมอันหนึ่งครับที่คนจีนช่วงปี 1998 จนถึงปี 2009 ครับที่เขารู้ว่า เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยแอบอ่านข้อความที่เขาคุยพิมพ์กันไปพิมพ์กันมาในหมู่นักศึกษาที่คุยกันเรื่องของการเมือง แล้วก็มีเรื่องของการนำไปจับกุมหรืออะไรพวกนี้ครับคนจีนก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมว่าอ้าวถ้างั้นถ้าอ่านข้อความฉันได้เนี่ยฉันส่งผ่านเสียงตั้งแต่ปี
ค่ะ
2009 ถ้าเราไปจีนเราเห็นคนจีนอ่ะชอบใช้เว่ยชิงหรือ WeChat เนี่ยครับในการ voice หากัน พอเข้าใจว่าตอนนั้นยังไม่มีระบบที่จะมาถอดเสียงแล้วก็ดักฟังเสียงได้ครับเขาก็เลยนิยมส่งเป็นเสียงกันแทนที่จะพิมพ์
อืม อ๋อ
ไอ้นี่คือที่มาพฤติกรรมนะครับ
อ๋อเพิ่งเข้าใจตอนแรกคิดว่าเพราะว่าขี้เกียจพิมพ์ก็เลยส่งเสียงง่ายๆมากกว่าในด้านหนึ่งนอกจากง่ายสะดวกก็คือไม่อยากจะให้รัฐรู้ว่าคุยอะไรกัน
นะ อันนี้คือ ใช่ครับไม่อยากให้รัฐรู้คุยอะไรกันเพราะบางทีอะครับบางทีคนจีนก็เหมือนคนไทยเขาจะมีศัพท์ง่ายๆเช่นเหมือนกับหยอกล้อแซวกันหรือเอาศัพท์ที่ใช้กับระดับสูงครับมาใช้เหมือนที่เวลาคนไทยเวลาที่เล่นกันในบ้านนะครับเราชอบพูดคำว่าเรียกพ่อมากินข้าวเราจะใช้คำว่ากินข้าวเป็นสวงเสวยอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นที่จีนเนี่ยเราพูดคำนี้ปุ๊บหรือว่าแบบว่าเอกสารยังไม่ได้รอเซ็นตัวบอสใหญ่ยังไม่มาอย่างเงี้ย บางทีมันอาจจะหมายถึงท่านประธานาธิบดีหรือท่านนายกรัฐมนตรีครับเขาก็จะดักพวกนี้หมดมันก็เลยกลายว่ามาส่งด้วยเสียงแทน อันนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้รู้ตัวนี้ครับคือที่มาเริ่มต้นของการใช้เสียงแล้วก็เป็นที่มาในช่วงการ
ค่ะ อืม
implement นะครับระบบพอคนเริ่มใช้เสียงปุ๊บรัฐบาลจีนก็คือช่วงปี 2009 เขาก็เลยเพิ่มเครื่องมือในการดักฟังเสียงนอกจากอ่านเทคแล้วนะครับคราวนี้ก็เลยมีเรื่องของการเพิ่มเสียงเข้าไปในปี 2009 อันนี้คือกลายเป็นว่ารัฐบาลจีนได้สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังดิจิตอลทั้งเทคทั้งภาพทั้งเสียงครบหมดเลย
Golden Shield Project นี่อยู่ในความดูแลของกระทรวงความมั่นคงสาธารณะควบคุม
ใช่ครับ
เฝ้าระวังเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแห่งชาติทั้งหมดทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นด้านบวกสำหรับการที่ประยุกต์เอามาใช้เพื่อจัดการกับกลุ่มของการพนันแล้วก็ทำผิดกฎหมายทางออนไลน์ยังไงฮะ
ก็จริงๆอะครับเขาจะมีบทบาทอยู่2เรื่องครับก็คือการใช้พวกสมัยนั้นนะครับมันมีเริ่มมี AI แล้วนะครับปี 2009 2010 ถ้าเราไปดูในระบบแม้กระทั่งผู้ก่อตั้ง ChatGPT ครับตัว OpenAI เนี่ยเขาก็มีโปรเจกต์ที่เป็น AI ตอนมาแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงปี 2009-2010 ของจีนเองก็มีครับตอนนั้นนะครับ แต่เขาใช้ AI กับ Big Data ครับในการดักฟังแล้วก็เก็บพฤติกรรมเสียงครับด้วยการที่บอกว่าเมื่อไหร่มี voice หรือเสียงที่เกี่ยวกับเรื่องของเงิน เรื่องของการชำระเงิน เรื่องของการโอนเงิน เรื่องของการติดตามหนี้ คือวลีหรือประโยคเหล่านี้ครับแล้วตามด้วยบอกว่าฉันเป็นเจ้าหน้าที่อันนี้ครับก็คือเบสิกของชุดคำสั่งชุดแรก เพราะว่าที่จีนนะครับมันจะไม่มีเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าโทรมา แล้วบอกว่าคุณโสภิตคุณมีคดีอยู่ตรงเนี้ยเราโทรมาจากศาลศาลเนี่ยอยากให้คุณอ่ะชำระเงินมัดจำเข้ามาตรงนี้ก่อนเพื่อเราจะทำคดีอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่มี
ใช่ครับระบบเสียงเนี่ยมันก็จะทำงานดักถ้าดักเสร็จแล้วพบว่าไอเนี้ยมีความเป็นเข้าข่ายมิจฉาชีพเพราะว่าเจ้าหน้าที่รัฐจะไม่มีการโทรหาประชาชนก่อนเขาจะส่งเป็นแค่หนึ่งจดหมายหรือว่าเอกสารหมายครับไปที่บ้านแล้วก็จะมีเบอร์บอกให้ติดต่อกลับส่วนมากก็จะเป็นเบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์มือถือเหมือนประเทศไทยครับก็จะเป็นหมายแปะปึ๊กแล้วก็เบอร์02บ้างอะไรบ้าง ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของแอปที่เป็นแอปทางการของรัฐอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปเกี่ยวกับพวกกระทรวงยุติธรรมแอปเกี่ยวกับพวกค่าน้ำค่าไฟหรือค่าปรับจราจรครับมันก็จะเป็นเด้ง notification ขึ้นมาเราก็มีหน้าที่ก็คือดูแล้วก็เราทำผิดอะไรเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็ต้องติดต่อหน่วยงานไหนที่สาขาไหนศูนย์อะไรมีเจ้าหน้าที่ชัดเจนมีรูปประวัติโปรไฟล์เจ้าหน้าที่ที่ต้องติดต่อคืออันนี้นะคือ Official แต่ถ้าโทรมาไม่มี
ทีนี้สิ่งที่รัฐบาลจีนทำคือยังไงคะในกรณีนี้ มีสายสแกมเมอร์โทรมาเพื่อหลอกลวงคุยกับดิฉันอยู่ แล้วก็มี pattern แบบนี้พอ AI มันจับได้ ระบบที่ออกแบบไว้มันจับได้ปั๊บเนี่ย
ก็มี2รูปแบบครับรูปแบบแรกก็คือโทรมาแบบปกติเลยมีโทรอย่างเดียวยังไม่เริ่ม add contact กันในโซเชียลเช่น WeChat หรือคนไทยก็คือ add Line แล้วก็ยังไม่ได้ส่งลิงก์ให้ครับสมมุติแค่คุยกันอยู่ครับสมมุติว่าผมเป็นมิจฉาชีพเป็นสแกมเมอร์โทรหาคุณโสภิตคุณโสภิตก็คุยอยู่บอกว่าเหรอคะต้องทำยังไงอะไรเมื่อไหร่ครับประมาณไม่ถึง1นาทีครับสายผมตัดไปเลย
อืม อ่า
ก็คือโดนระงับจากเครือข่ายครับสายหายไปเลย
นี่คือวิธีที่หนึ่ง
วิธีที่หนึ่งแต่ว่าที่มันดีกว่าก็คือว่าถ้าสมมุติว่าคุณโสภิตเป็นผู้สูงอายุแล้วรู้สึกว่าสายตัดเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นโทรกลับเป็นประชาชนผู้หวังดีอยากชำระเงินต่างๆค่าปรับให้ถูกต้องมันจะได้ยินสายปลายทางครับว่าเบอร์ที่ท่านเรียกเนี่ยเป็นเบอร์มิจฉาชีพซึ่งถูกระงับโดยกระทรวงความมั่นคงเรียบร้อยแล้ว
เออ อื
อ่า
ม
อันนี้ก็คือเป็น voice ออกมาเลยซึ่งตรงนี้ครับในไทยยังไม่มีที่จีนมีแล้วถ้าโดนตัดแบบนี้ปุ๊บอะครับมันจะมีเสียงให้ฟังหลังจากนั้นนะครับพอคุณสมพิษคือสายที่ได้รับล่าสุดครับก็จะได้ยินเสียงแบบนี้แต่ถ้าคนอื่นโทรมาครับที่สมมุติว่าเคยได้รับการยิงเบอร์ไปแต่ไม่ทันได้รับสายพอจะโทรกลับอะครับมันจะไม่มีเสียงนี้แล้วมันจะกลายเป็นว่าเบอร์นี้ยังไม่เปิดให้บริการหรือถูกตัดไปแล้ว
แสดงว่าต้องเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานรัฐแล้วก็เจ้าของค่ายโทรศัพท์มือถือ เพราะมันต้องล็อกเกี่ยวกับระบบของเบอร์โทรศัพท์และซิมด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับ คืออย่างนี้ที่ต้องเข้าใจก่อนก็คือว่าตัวระบบของประเทศจีนนะครับ เวลาที่เรา ซื้อซิมหรือซื้ออะไรครับการยืนยันอัตลักษณ์อะครับมันทำที่ค่ายที่เราไปซื้อซิมอยู่แล้วครับคือเราแค่บอกเลขพาสปอร์ตถ้าเป็นคนต่างด้าวนะครับหรือบอกเลขบัตรประชาชนหรือเอาบัตรให้เขาก็ได้เขาเสียบปุ๊บเขาดึงได้เลยคล้ายๆของที่ไทยแต่ของที่ไทยอ่ะเข้าใจว่าตอนที่ดึงอะครับมันแค่เป็นเครื่องอ่านข้อมูลบนบัตรแต่มันไม่ได้ระบุข้อมูลทั้งหมดที่ไปเชื่อมโยงกับภาครัฐได้ก็คือ telecom ของไทย
ไม่ได้ซิงกัน
ยังไม่ได้เชื่อมเข้าตัว Data ฐานข้อมูลของภาคประชาชนแบบแท้จริงเท่าไหร่อ่านได้เฉพาะข้อมูลที่อยู่ในชิปบัตรประชาชนแต่ของที่จีนนะครับมันจะ sync แล้วมันก็บอกว่าคนนี้มีพฤติกรรมนะไปเปิดสมมติว่าผมไปสมัครซิมบริษัทChina Unicom แล้วตัวผมเองเนี่ยก็มีซิมของ China Telecom อยู่เยอะประมาณ 10-20 อันแล้ว
ผิดปกติละ
มันจะ มันผิดปกติแล้วเขาก็จะเริ่มแบบไม่ผ่านนะอะไรเงี้ยเพราะอะไรแล้วก็เปิดมีเลขบัญชีหลายอันในการดูแล หรือแม้กระทั่งว่าเบอร์เราอะครับที่เป็นชื่อเราแต่ว่าเวลา OTP มาจากบัญชีคนนู้นคนนี้ครับแต่ใช้ชื่อเบอร์เราเนี่ยเป็นเบอร์ปลดล็อก OTP เพื่อโอนเนี่ยเขาก็เห็นครับซึ่งตอนนี้มาตรการพวกนี้เข้าใจว่าแบงก์ชาติของไทยเนี่ยธปท.ก็เอามาใช้แล้วเมื่อประมาณสักปีที่แล้วครับที่บอกว่าบัตรประชาชนเนี้ยจะต้องผูกด้วยเบอร์นี้เท่านั้นแล้วก็ตรงกับธนาคารนี้เท่านั้นเวลาที่เราไปเปิดบัญชีธนาคารนะธนาคารก็จะให้กดรหัสบางอย่างเพื่อจะเช็คว่าไอ้เบอร์ที่เราจะมาเปิดเนี่ยเป็นเบอร์เราจริงๆนะซึ่งเมื่อก่อนอ่ะไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้
เราเพิ่งทำปีที่ผ่านมานี่แต่ของจีนเนี่ยทำล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้หลายปีแล้วไหมฮะ
ช่วงปี 2009 ครับคศ 2009
โอ้ ค่ะ Golden Shield ตัวนี้มีส่วนช่วยแน่นอนเห็นชัดเจนว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมากรองระดับหนึ่งจากสายที่เข้ามาเพื่อจะเตรียมเรื่องของการหลอกลวงแล้วมันมีมาตรการอื่นๆของ Golden Shield ที่เพิ่มเติมไหมฮะที่ทำให้สามารถจะมอนิเตอร์และเฝ้าระวังได้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
นอกจากไอ้นั้นนะครับที่มันตัดเสียงได้อีกอันนึงก็คือตัวที่สกรีนครับ Golden Shield นอกจากตัดเสียงก็จะมีตัวสกรีนลิงก์ครับที่เข้ามาหรือแม้กระทั่งถ้าบางครั้งอะครับมิจฉาชีพเขาเลี่ยงที่จะส่งลิงก์ให้เรากดเข้าไปครับเขาจะส่งเป็น QR code แล้วบอกว่ารายละเอียดให้อ่านที่ QR code นะครับ เขาจะมีหน่วยงานของรัฐอะครับที่อยู่ใน Golden Shield นี่แหละกระทรวงความมั่นคงก็คือว่ามือถือทุกเครื่องอะครับที่จะเข้าในจีนนะครับมันจะมีหน่วยงานคล้ายๆกสทช.บ้านเราที่ต้องสแตมป์มาตรฐานอุปกรณ์ใช่ไหมฮะแต่ของจีนเขาจะบังคับให้มือถือทุกยี่ห้อที่จะขายในจีนนะครับตัวระบบกล้องอะครับที่ใช้อ่านบาร์โค้ดอะครับจะต้องวิ่งไปเช็คที่ barcode validator ครับของตัว Golden Shield ก่อนว่า QR code เนี้ยลิงก์ไปหาข้อมูลที่รัฐได้ตรวจสอบหรือยัง หมายความว่าเวลาที่คุณโสภิตซื้อมือถือจีนมาสมมติคนจีนเนี่ยเอามือถือจีนมาใช้ในไทยครับมันจะมีเวลาตอนเปิดกล้องสแกนจ่ายครับ <coughs> มันจะมีสัญลักษณ์ QR code อยู่ข้างล่างบนหน้าจอเวลาที่เราเปิดกล้องครับถ้ามันยังไม่ขึ้นเป็นตัวสีขาวอะครับ QR code เนี้ยจะไม่กดลิงก์ไปไหนเลยก็คือเวลาที่เราวิ่งสแกน QR code เพื่อจะวิ่งไปหาเว็บไซต์หรือข้อมูลบางอย่างครับมันจะถูก redirect จากตัวโค้ดในมือถือครับของเมืองจีนวิ่งไปหา Data Center ตัวกลางของรัฐบาลจีนเพื่อจะกรองว่า URL นี้ได้ถูกลงทะเบียนเข้ารหัสหรือยังโดย QR code นี้
นั่นแปลว่าจะมีขั้นตอนก่อนหน้านั้นอีกอันนึงก็คือว่าถ้าใครก็ตามเป็นเจ้าของจะ สร้าง QR code จะลงทะเบียนมี URL อะไรบางอย่าง ก็ต้องไป register กับหน่วยงานรัฐ
ไม่เชิงครับ สมมุติว่าเราเนี่ยทำเว็บไซต์มาอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำ QR code อะครับ มันจะมีเว็บไซต์กลางครับสำหรับที่เอา
อืม
URL ครับไปใส่ของรัฐ แล้วก็ gen ออกมาเป็น QR code ได้เลย
ซึ่งก็คือ Data ต้องไปอยู่ในนั้นก่อนแล้วแหละว่าทำถูกต้องไหมค่ะค่ะเข้าใจ
ใช่ แล้วก็เอา QR code นะครับไปใช้ตามที่ต่างๆ
อืม
ทีนี้เวลามือถือที่จะเข้าจีนหรือผลิตในจีนนะครับ มันก็จะมีตัวชิปที่คอยเซ็นเซอร์ว่าQR code ที่เราสแกนเนี้ย <coughs> ได้รับการ approve แล้ว approval แล้วถูกต้อง ลิงก์มันก็จะเด้งไปในคอนเทนต์ที่รัฐบาลจีนบังคับแล้วกรองแล้ว แต่ถ้าเวลาที่คนจีนเนี่ยครับเอามือถือมาใช้ในไทยอาจจะด้วยว่าโรมมิ่งมาหรือ Data อะไรมาเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์มาเนี่ยมันก็จะหลุด scope แต่ว่าสิ่งที่มันสังเกตได้ก็คือว่าถ้าเขาอยากปลอดภัยอะครับเขาก็จะกด QR code แต่รัฐบาลจีนก็จะไม่มีข้อมูลว่าไอ้ลิงก์เนี้ยเป็นลิงก์ปลอมหรือเปล่า มันก็เลยมีคนจีนที่บางทีเวลามานอกจีนแล้วมาเที่ยวมาอะไรเงี้ย ก็จะเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแล้วก็โดนหลอกแล้วก็ถูกจับไปนู่นทำนี่ครับมากผิดปกติ อันนี้คือสิ่งที่พอจีนออกมาข้างนอกปุ๊บอะครับเขาไม่มีวัคซีนหรือภูมิต้านทานเครื่องมือพวกเนี้ยก็จะกลายเป็นเหยื่อได้
อืม หมายความว่าอยู่ในประเทศก็คือรัฐดูแลคุ้มครองพอออกมาข้างนอกก็เลยไม่ทันแท็กติกอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเวลาเขาเปลี่ยนซิมเปลี่ยนเบอร์ครับเวลาคนจีนเข้ามาเที่ยวสมมติมาเที่ยวประเทศไทยไปเที่ยวเวียดนามไปเที่ยวหลายๆประเทศครับเขาก็ส่วนมากเนาะเขาก็จะเปลี่ยนซิมครับ
อ่า ใช้ซิมท้องถิ่น อืม
ให้มันใช้ Data ได้เยอะอะครับมันเลยทำงานได้ไม่เต็มระบบอะครับ
แต่คุณตรินเล่าแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันก็เป็นเหรียญสองด้านอีกด้านหนึ่งเหมือนกันก็คือทำให้อยู่ภายใต้การดูแลอย่างมากบางทีอาจจะไม่เท่าทันและตกเป็นเหยื่อได้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ Golden Shield Project เป็นแค่เพียงหนึ่งในหลายมาตรการที่รัฐบาลจีนนำออกมาเพื่อใช้จัดการเรื่องของปิดเว็บพนันเว็บผิดกฎหมายแล้วก็ดำเนินคดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลอกลวงนะคะซึ่งระบบการควบคุมที่ว่านั้นน่ะมันก็ส่งผลสัมฤทธิ์เพราะว่ามีการบล็อกเว็บที่เกี่ยวข้อง และก็ทำผิดกฎหมายเนี่ยได้เยอะมากเลยแต่นอกเหนือจากมาตรการของ Golden Shield เนี่ยยังมีอีกหลายๆมาตรการที่รัฐบาลจีนออกมาแล้วก็ใช้เพื่อกำกับดูแลร่วมกันนะคุณรินช่วยเล่าเพิ่มเติมได้ไหมคะว่ามีแนวทางแบบอื่นๆอะไรอีกบ้างที่มาผสมผสานและทำให้การจัดการกับกลุ่มจีนเทาหรือทำผิดกฎหมายได้ผล
เจาะตรง Golden Shield นิดนึงครับ มันจะมีกฎหมาย 2 ฉบับก่อนครับ ที่เข้ามาช่วยเสริมให้โปรเจกต์ Golden Shield เนี่ยสำเร็จก็คือ 1 กฎหมาย Anti Telecom หมายความว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์หรือ Data หรืออินเทอร์เน็ตเนี่ยครับรวมถึงธนาคารที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ รับผิดชอบร่วมกันเวลาเกิดความผิดพลาด อันเนี้ยเห็นแล้วว่ากฎหมายของไทยเนี่ยเพิ่งมีมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าเวลาที่ผู้ให้บริการกับธนาคารนะครับต้องโดนรัฐสั่งบังคับว่าให้ชดเชยเยียวยาในกรณีที่เกิดความเสียหาย สิ่งที่เกิดมาตอนนี้การเปิดบัญชียากขึ้น การทำธุรกรรมต่างๆยากขึ้น
อืม
เพราะว่าแบงก์เนี่ยธนาคารเนี่ยเขาไม่อยากรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นก็เลยเนี่ยผลักภาระมาประชาชนก็เลยจะลำบากนิดนึงไอเนี่ยแต่กฎหมายของจีนเนี่ยมีมานานแล้ว อีกอันนึงก็คือตัว online fraud หมายความว่าผู้ให้บริการไม่ใช่แค่ telecom นะครับ ก็คือศูนย์ Data Center ครับที่คุณมีส่วนร่วมในการให้เว็บไซต์พวกนี้เกิดขึ้นมาได้ครับโดนหมดเลย แต่ตอนนี้เข้าใจว่าของเรามันจะเป็นเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ ก็คือว่าถ้ามีลิงก์หรือเว็บไซต์อะไรเนี่ยไปปรากฏอยู่บนข้อมูลที่อยู่ใน Data Center ของคุณครับศูนย์ Data Center เนี่ยก็จะอยู่ในฐานะเหมือนกับผู้สมรู้ร่วมคิดแต่ส่วนมากนะครับ Hosting หรือ Data Center เนี่ยเขาก็จะปัดความรับผิดชอบถ้าเป็นที่ไทยนะว่าผมให้เช่าตู้นะครับวางเซิร์ฟเวอร์แต่เซิร์ฟเวอร์เนี่ยเป็นของนายกนายขนายคอเขาเอามาทำเว็บผิดกฎหมาย เขาก็จะอำนวยความสะดวกก็คือให้ตำรวจเข้าไปในศูนย์แล้วก็ยึดอายัดแต่ Data Center ยังเปิดให้บริการตามปกติ แต่ถ้าเป็นที่จีนนะครับ Data Center เนี่ยถ้าคุณมีส่วนร่วมครั้งแรกเขาจะระงับการให้บริการก่อนถ้าจำไม่ผิดก็คือ 24 ชั่วโมง ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ถ้าหลาย ๆ ครั้งเข้าก็มากถึงขั้นยึดใบอนุญาตแล้วก็ยกเลิกกิจการครับแต่ของไทยก็คือทำไม่ได้เพราะว่าคนที่ทำ Data Center ได้เนี่ยส่วนมากจะเป็นนายทุน แล้วก็ใช้เงินลงทุนหลายพันล้าน จะเรียกว่ามี connection ระดับหนึ่งนั่นหมายความว่าการจะไปยึดกิจการเขาระดับพันล้านเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ที่จีนน่ะทำได้
ที่บอกว่ายึดและปิดกิจการเนี่ยหมายถึงกิจการให้บริการ Data Center ไม่ได้เฉพาะแค่คนที่ทำผิดกฎหมายแล้วก็เข้าไปใช้บริการ
ใช่ครับ
Data Center นั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ Data Center โดนด้วยครับ
อ๋อก็เลยทำให้ทางฝ่ายของผู้ให้บริการ Data Center ต้องระวังมากขึ้นกรองมากขึ้นไม่ใช่สักแต่รับอะไรก็ได้รับผิดชอบร่วม
ครับ จริงๆอ่ะในข่าวจีนมันมีแค่เป็นข่าวลือนะครับแต่จริงๆมันเป็นเรื่องจริงเพราะว่ามันไม่มีสื่อไหนลงก็คือถ้าเราจำไม่ผิดอ่ะมันจะมีอยู่เกี่ยวกับเรื่องบริษัทอสังหาขนาดใหญ่ของจีนที่ล้มอะครับต้นเหตุที่ล้มเนี่ยคือเขามีหลายธุรกิจเหมือนตัววินกรุ๊ปของเวียดนามหนึ่งในการลงทุนที่เขาไปลงทุนในจีนหรือทำอยู่ในจีนครับสองเจ้าเนี่ยคล้ายๆกันก็คือมีศูนย์ Data Center พอเวลาที่เราเอาเงินลงทุนหลายพันล้านนะครับ ไปทำกับธุรกิจ Data Center จริงๆหลักหมื่นล้านพอวันหนึ่งอ่ะเกิดมีเว็บผิดกฎหมายหรือข้อความที่มันหลอกลวงประชาชนไปอยู่ครับครั้งหนึ่งครั้งสองไม่เป็นไรครับพอมันหลุดครั้งที่สามครั้งที่สี่โดนปิดนะครับเงินที่เราลงไปหมื่นล้านนะมันขาดสภาพคล่องมันทำงานหาเงินให้เราไม่ได้เราก็ต้องเอาเงินนู้นเงินนี้มาปิดมันก็เลยเป็นเหมือนกับโดมิโนตัวแรกที่เอฟเฟกไปสู่ธุรกิจภาพรวมทั้งหมดเพราะว่า cash flow มันหายพอหายปุ๊บธุรกิจอื่นๆก็เลยตามมาคืออสังหาเนี่ยก็เลยล่มในที่สุด
ค่ะ Golden Shield Project นี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนรูปธรรมว่าทำได้สำเร็จแล้วก็สร้างกำแพงกั้นเพื่อให้ประชาชนไม่ถูกหลอกลวงได้มันมีประเด็นอื่นในเรื่องนี้ที่คุณตฤณอยากจะขยายความเพิ่มเติมอีกไหมฮะ
อีกรูปแบบหนึ่งที่เราเห็นชัดนะครับในเรื่องของการดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะครับนอกจากเรื่องของระบบเทคโนโลยีเรื่องของกฎหมายแล้วอีกอันหนึ่งก็คือทีมที่เป็นทีมปฏิบัติการนะครับทีมพิเศษเนี่ยของจีนจะเรียกว่า Operation Fox Hunt ก็คือทีมล่าหมาป่า หรือถ้าชื่อง่ายๆก็คือที่คนไทยในจีนล้อกันนะครับก็คือทีมล่าจีนเทานอกจีนก็คือจีนไปล่าจีนเทาที่อยู่นอกจีนเคสนี้ก็จะเป็นเคสที่เป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษครับเหมือนตำรวจสายสืบอะไรพวกนี้ครับไปแฝงตัวแล้วก็จับกลุ่มคนจีนที่หลอกคนจีนในต่างประเทศซึ่งวิธีการนี้ครับก็คือเหมือนที่เราจะเห็นภาพอย่างประเทศเกาหลีใต้เนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มาแต่ของจีนเนี่ยเขาจะไม่ได้ส่งมาอย่างนั้นเขาไปอยู่แฝงตัวอยู่แล้วครับทำธุรกิจแฝงเพื่อเก็บข้อมูลแล้วก็จัดการติดตามเพื่อดูว่าคนจีนคนนี้ยังมีทำผิดอยู่ต่างประเทศมีญาติพี่น้องอะไรบ้างแล้วเส้นเงินเป็นยังไงบ้างแล้วค่อยไปยึดอายัดจากญาติพี่น้องที่เขาเอาเงินไปฝากไปโปะไว้ครับ
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าไม่มีเลยเขาก็จะดูว่าอยู่ในเครือข่ายประเทศอะไรบ้างแล้วก็ขอความร่วมมือไปยังประเทศต่างๆว่าคนนี้เนี่ยนี่คือข้อมูลนะเอามาส่งให้ที่เหลือฝากให้คุณช่วยจัดการปราบปรามดูแลหน่อยตรงนี้เขาเรียกว่าหน่วยปราบปรามต่างประเทศหรือว่า Global Enforcement ครับชื่อตัวทีมโปรเจกต์นี้เรียกว่า
อืม
Operation Hunter Fox ครับ
เสริมแรงกันนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่จัดการเฉพาะในประเทศก็มีหน่วยงานที่ออกไปจัดการกับคนจีนที่อยู่ต่างประเทศด้วยโดยเขาโฟกัสไปในจุดแรกคือไปหลอกคนจีนที่อยู่ในต่างประเทศก็ยังให้ความคุ้มครองพลเมืองจีนอยู่
ใช่ครับ เพราะว่าข้อมูลของเขาครับเวลาที่เราเคยไปดูงานนะผมเคยไปดูงานเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหมวกอะครับแล้วก็มีกล้องมีแว่นก็จะดูเท่หน่อยแล้วคราวนี้เขาก็จะมีกล้องเหมือนที่มือถืออะครับเวลาที่เราถ่ายรูปแบบมันก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนนักท่องเที่ยวแต่จริงๆแล้วเขาเก็บข้อมูลว่าในกลุ่มคนเนี้ยสมมติว่ามาห้างแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพเนี่ยแล้วก็ทำเป็นอัดวิดีโอถ่ายตรงนั้นเขาจะรู้เลยว่าคนเนี้ยเป็นคนจีนปกติหรือคนเนี้ยเป็นคนจีนที่หลบหนีคดี โดยใช้ไอ้กล้องเขาสแกนแล้วก็เหมือนกับดูหน้าได้ว่าไอเนี้ยคือหน้าของคนที่หนีคดีแล้วก็มาอยู่ในประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศจีนนะ
หมายถึงตอนหลังใช้เทคโนโลยี
ก็คือ
AI แล้วก็เรื่องของอย่างเช่น facial recognition การจดจำใบหน้าเชื่อมโยงกับ Data หลังบ้านสามารถจะมอนิเตอร์ลงลึกถึงประวัติอาชญากรรมหรือว่าเรื่องของการทำผิดกฎหมายกับคนคนนั้นได้จากการไปเจอแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ จริงๆอ่ะตอนแรกเข้าใจว่าเป็นในหนังแต่ตอนที่ไปดูงานที่เขาเรียกว่ากระทรวงความมั่นคงที่จีนนะครับเขามีเป็นวิดีโอครับสาธิตให้ดูว่าเจ้าหน้าที่ของเขาเนี่ยที่ประจำตามจุดต่างๆทั่วโลกเนี่ยครับสามารถ identify ครับได้ถึง 80%นะครับว่าเนี่ยคือผู้ต้องหาที่อยู่ในคดีอะไรบ้าง จริงๆอ่ะระบบนี้มันก็ไม่ต่างกับตัว
อืม
AI Smart CCTV ครับที่เป็นกล้องตรวจจับอย่างที่ประเทศไทยก็มีนะครับตามเกตประตูทางเข้าสนามบินตั้งแต่ประตูทางเข้าหลักอะครับ
ค่ะ
จนถึงที่ก่อนจะตรวจพาสปอร์ตหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเป็นบินในประเทศนะครับเวลาที่มันจะมี gate แล้วก็บอกว่ามันจะมีช่องทางสำหรับเจ้าหน้าที่ตรวจพาสปอร์ตหรือตรวจบัตรประชาชนอีกอันหนึ่งก็คือที่ลงทะเบียนใบหน้าอัตโนมัตินะครับกล้องที่อยู่บนหัวเราตรง gate อะครับที่เป็นกรอบพลาสติกสี่เหลี่ยมอะครับที่เราเดินผ่านอะอันนี้ก็อ่านใบหน้าเชื่อมโยงกับฐานข้อมูลตำรวจที่เรียกว่า CSD อยู่แล้วมันก็ดูได้
น่าสนใจ มันมีการเชื่อมประสานที่ไม่ใช่แค่หน่วยงานเดียวทำงาน แล้วยังรวมไปถึงเรื่องของการเชื่อมโยงกับพวกค่ายโทรศัพท์มือถือทั้งหลายหน่วยงานโทรคมนาคมที่ต้องให้ความร่วมมือกับภาครัฐนะทั้งหมดเพื่อที่จะทำให้การสกัดกั้นได้ผลมากขึ้น และมีเชิงนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิธีการบริหารของจีนที่เป็นแบบกระจายอำนาจที่ทำให้หน่วยงานของมณฑลหรือรัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยมีส่วนในการช่วยสกัดด้วย อยากจะขอคุณตินช่วยเล่าเรื่องของตัวปัจจัยที่ทำให้การจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์และหลอกลวงเหล่านี้เนี่ยสำเร็จโดยเป็นผลมาจากการกระจายอำนาจของหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นค่ะ
ถ้ามองในภาพคนทั่วไปครับมันเห็นชัดว่าเวลาที่เราจะทำอะไรก็ตามที่มันไม่ถูกกฎหมายครับมันจะต้องมีคนที่ดูแลกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้องเสมอนึกออกไหมครับเวลาเราจะทำอะไรที่มันผิดกฎหมายเช่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับเราต้องมีคนที่มีอำนาจครับเข้าไปเกี่ยวข้องทีนี้ฝั่งของจีนเองครับเมื่อก่อนครับช่วงประมาณสักปี 2010 2011 ประมาณนี้ครับธุรกิจพวกนี้ครับเมื่อก่อน call center เนี่ยเขาตั้งอยู่ตามหัวเมืองนอกๆไม่ได้ในเมืองหลัก call center ก่อนจะย้ายออกมานอกจีนเมื่อก่อนยังอยู่ในจีนนะครับแล้วก็โทรหลอกสิ่งที่มันตามขึ้นมาก็คือว่าถ้าเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ได้เสียเนี่ยแก๊งพวกนี้มันตั้งไม่ได้ครับ
ตั้งไม่ได้
มันต้องมีเจ้าหน้าที่เห็นเพราะว่าการที่คุณจะมีแบบบ้านทรงดูแปลกๆทึบๆมีรปภ.เข้มงวดมีคนเข้าออกปุ๊บแล้วเข้าแต่ไม่ออกมันผิดวิสัยของคนที่อยู่อาศัยในละแวกนั้นครับเอาคุณไม่ออกมากินข้าวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยครับมีแต่คนเข้าแล้วก็เวลาออกก็ออกเป็นรถตู้ทึบๆคือพฤติกรรมพวกนี้ครับถ้าเจ้าหน้าที่รัฐอ่ะอยู่ในท้องที่จริงยังไงก็ต้องมีเบาะแสจากประชาชนหรือคนหวังดีแจ้งอยู่แล้วแต่ถ้ายังอยู่ได้แปลว่าเจ้าหน้าที่รัฐต้องเอี่ยวทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเวลาเขามีกฎหมายหนักๆจากส่วนกลางมาแล้วก็มีเรื่องของค่าปรับถึงเจ้าหน้าที่ด้วยครับสิ่งที่มันตามขึ้นมาคือเจ้าหน้าที่พวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวโทษมันหนักนะเพราะว่าอย่างที่เรารู้ข่าวคนจีนถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ทำผิดเนี่ยโดนทั้งตัวเองโดนทั้งครอบครัวเลยนะ
ครอบครัวด้วย
พอมันโดนเสร็จปุ๊บการที่เขาบอกว่าเฮ้ยฉันได้ส่วนแบ่งเท่านี้เริ่มไม่คุ้มแล้วขอเพิ่มคนที่มันทำผิดกฎหมายครับอยู่ดีๆฉันก็ต้องจ่ายทั้งส่วนกลางฉันต้องมาจ่ายท้องถิ่นอีกสมมติว่ากำไรมา100คนนึงเอา40อีกคนนึงเอา40ฉันเหลือ20ใครเป็นจีนเทาเขาก็ไม่อยู่ครับเพราะว่ามันถูกบีบด้วยกฎหมายทั้งท้องถิ่นแล้วก็กฎหมายระดับเนชั่นก็คือกฎหมายหลักของประเทศอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันอยู่ไม่ได้มันก็เลยต้องมูฟออกประกอบกับจังหวะที่ ใบสัมปทานในต่างประเทศก็จะหมดก็รวมตัวเจอกันมันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันครับก็เลยย้ายออกมาดีกว่ามาอยู่ด้วยกัน
ย้ายออกมานอกประเทศมาระบาดนอกประเทศแทนมาอยู่ในไทยนะ
ย้ายออกมาด้วย เพราะมันดีลง่ายกว่าครับคือรูปแบบการปกครองของจีนเนี่ยจะคล้ายๆกับของสหรัฐอเมริกาก็คือ
อืม
ผู้ว่าการรัฐเนี่ยเขาจะมีอำนาจของตัวเองเขาจะมีเหมือนที่เราเห็นว่าแต่ละมณฑลหรือว่าแต่ละรัฐของอเมริกาแต่ละมณฑลของจีนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับผู้ว่าการมณฑลผู้ว่าการรัฐคล้ายๆกันเลยครับมี state owner อยู่
อืม
ดูแลปกครองแต่ของ
มีกฎหมายย่อยมีระเบียบกติกาต่างหากของแต่ละมณฑลซึ่งไม่เหมือนกัน
ทีเนี้ยมันก็เลยเหลือไม่กี่ประเทศที่หนึ่งค่าขนส่งค่าอพยพไม่ได้ลำบากมากขนของใส่รถบรรทุกมาได้เขาก็วางหมากเลยครับประเทศไหนบ้างที่สามารถดิวง่ายจบมีหัวคนเดียวไม่ต้องมาโดนแบบนี้ครับทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มันก็คือ Southeast Asia เรานี่แหละครับ
ค่ะ
แหล่งทำเลที่ดีที่สุด
การกระจายอำนาจนี่มันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้สามารถจะกรองได้และมีการตัดสินใจที่กำกับดูแลที่จะดูแลประโยชน์ของประชาชนได้ใกล้ชิดกับคนในพื้นที่รู้ความต้องการรู้ปัญหานะฮะ
ใช่ครับจริงๆถ้ามองอีกมุมนึงมันการปกครองแบบนี้ครับเรียกว่า check and balance ดีกว่ามันทำงานร่วมมือกันถ้าคนนึงเป็นฝั่งเช็คอีกคนนึงฝั่ง balance ถ้าวันหนึ่งคนนี้เป็นฝั่ง balance อีกคนนึงเป็นฝั่งเช็คมันจะมีเหมือนกับถ้าสมมติถ้าเรากลับภาพย้อนกลับไปดูครับเมื่อก่อนเนี่ยทางไปจากปักกิ่งไปชิงเต่าเนี่ยเมื่อก่อนมันจะมีเหมือนกับอาคารสูงๆทึบๆอะที่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีกลุ่มทุนสีเทาออกเพราะว่าชิงเต่าเนี่ยเป็นเมืองชายทะเลใช่ไหมออกง่ายหนีง่ายอาคารที่คล้ายๆรูปทรงที่กัมพูชาคล้ายๆกันเลยครับที่เขาเรียกว่านิคมอุตสาหกรรมมนุษย์ค้ามนุษย์เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทุกวันนี้พอมันเกิดการ check and balance นะครับคิดว่าท้องถิ่นมีส่วนกลางไปตรวจสอบซิเช็คอ้าวอันนี้บอกไม่มีรีบเคลียร์ออกก็คือไม่อยากให้โดนตัวเองพอเคลียร์ออกปุ๊บไม่รู้ไปอยู่ไหนครับนั่นแหละครับก็อย่างที่เราเห็นข่าวก็ไปอยู่ประเทศรอบๆเรารวมถึงวันก่อนได้ดูข่าวครับก็มีอดีตนายตำรวจมาบอกว่าจริงๆเนี่ยคอลเซ็นเตอร์บางส่วนเนี่ยก็ยังอยู่ในไทยนะประเทศไทยก็มีอาจจะไม่ได้แบบศูนย์ใหญ่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเลยส่งผลให้เราเห็นว่าการที่มีการปกครองแบบแยกทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคครับมันช่วยเรื่อง check and balance ได้จริงๆครับ
นี่เป็นแค่หนึ่งในมาตรการที่เรามาถอดรหัสนะฮะแล้วก็เห็นว่ามันทำได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งก็น่าจะเป็นบทเรียนรู้ที่หลายๆประเทศที่กำลังได้รับผลกระทบเนี่ยสามารถจะเอาไปใช้ได้สำหรับวันนี้คุณตรินวุ่นกลิ่นหอมนายกสมาคมการค้าดิจิทัลไทยดิฉันโสภิต หวังวิวัฒนาเราสองคนลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามฟังรายการมองจีนมุมใหม่ ได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast กดติดตามสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง Facebook Twitter Instagram และ YouTube Thai PBS Podcast Thai PBS Podcast View the world via the voice.